วันนี้มีโอกาสนะครับได้มาทำบุญที่เมืองฮุนแขวงอุดมชัยนะครับ นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ ขอนำภาพนี้นำคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อมาให้พี่น้องที่อยู่เมืองไทยนั้นได้รับชมกันนะครับ โปรดติดตามกันให้จบคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับทำบุญเก้าวัดที่เมืองลาวนะครับ ประเพณีสงกรานต์ที่เมืองลาว ทำบุญเก้าวัดนะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนั้นนะครับ ได้นำพาท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของนำพลหมูย่างเกาหลีนั้นนะครับ ติดตามช่อง YouTube ของนำพลหมูย่างเกาหลีนั้น วันนี้นะครับมาขอรับขอพรด้วยกันนะครับ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของพี่น้องฝั่งสปปลาว ทำได้ดีมากนะครับ การรดน้ำดำหัวการสงน้ำพระไปทำบุญเก้าวัดวันนี้นะครับ เราจะไปได้กี่วัดนะครับ ติดตามกันนะครับ เพราะว่าแต่ละวัดนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ มากราบไหว้พระขอราบขอพรพระพุทธเจ้าด้วยกันนะครับ สงน้ำพระ ในวันสงกรานต์นะครับ ที่เมืองลาวนะครับ เอกลักษณ์วัฒนธรรมนั้นนะครับ การแต่งตัวนะครับ เป็นเอกลักษณ์ รักษาไว้ดีมากนะครับ แต่งตัวสุภาพนะครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิง ต้องทุกคนต้องมีผ้าสบายนะครับ ผ้าบ่านะครับ แล้วก็ มีรางน้ำนะครับ ให้ประพรมน้ำมนต์แล้วก็ไหลลงไปข้างล่างนะครับ หยดใส่เศียรพระ สังเกตดูที่ใต้ฐานพระนะครับ ก็จะมีถังน้ำหนึ่งใบนะครับรองน้ำไว้นะครับ เพื่อ นำน้ำที่เป็นสิริมงคลนั้นนะครับ ที่หยดลงไปที่เศียรพระนั้นนะครับ ได้ไหลลงแล้วก็ นำถังน้ำหนึ่งใบนะครับรองน้ำไว้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ ก็จะนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ไปประพรมบ้านประพรมรถนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ เอกลักษณ์นะครับของพี่น้องเมืองลาวนะครับ ก็จะรักษาไว้ได้ดีมากนะครับ วัฒนธรรมนั้นยังคงอยู่ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สมเป็นเมืองวัฒนธรรมจริงๆนะครับ หลายท่านหลายคนนะครับ อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นำผมย่างกะหรี่นั้นนะครับถือโอกาส ไปทำบุญเข้าวัดกับญาติพี่น้องนะครับ ที่อยู่เมืองฮนแขวงอุดมชัยวันนี้นะครับ ก็เลยได้ทำคลิปวิดีโอบาง ส่วนนั้นนะครับนำมาฝากกันนะครับ อาจจะไม่ละเอียดพอนะครับ แต่ เนื่องจาก ขอใช้คำบรรยายนั้นนะครับ จากภาพนั้นให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ลาวเป็นประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับ ซึ่ง บางส่วนนั้นติดต่อกับ ประเทศไทย ประเทศลาวมีประชากร ประมาณ หกล้านกว่าคนนะครับ ประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ หลากหลายเชื้อชาติ ซึ่ง ภาษาลาวนะครับ ก็จะเรียกรวมกันว่าบรรดาชนเผ่า สามารถจำแนกได้เป็น หกสิบแปด ชนเผ่าโดยประมาณนะครับ แบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ ตาม ถิ่นที่อยู่อาศัยดังนี้นะครับ หนึ่ง ลาวลุ่ม สอง ลาวเทิง สาม ลาวสูงนะครับ ก็ บรรดานะครับ พี่น้องชาวลาวนั้นนะครับ ก็ คนลาวส่วนใหญ่นับถือศาสนา พุทธนิกายเถรวาท ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติร้อยละหกสิบ ควบคู่ไปกับลัทธินับถือผีบรรพบุรุษ ของชนชาติส่วน น้อยในแถบภูเขาสูง ส่วนชาวลาวที่นับถือศาสนาคริสต์และ อิสลามมีจำนวนค่อนข้างน้อยมาก โดยศาสนาคริสต์ส่วนมากจะมีผู้นับถือเป็นกลุ่มชาวเวียดนามอพยพ และชาวลาวเชื้อสายเวียดนาม โดย ส่วนมากนะครับที่ไปสัมผัสที่เมืองลาวนะครับ หากเป็น พี่น้องคนลาวที่นำพลหมูย่างเกาหลีนั้นนะครับ ไปสัมผัสมานะครับ ก็จะเป็น คนลาวที่นับถือศาสนาพุทธด้วยกันนะครับ ก็ มีงานประเพณีสงกรานต์งานปีใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำบุญตักบาตรทำบุญที่วัดนะครับ ทำบุญให้บรรพบุรุษนะครับ ซึ่งพี่น้องคนลาวนั้นนะครับ นับถือประเพณี อนุรักษ์ประเพณีไว้ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ หากไปเข้าวัดนะครับ ก็พนมมือ ขอพรพระขอพร ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นการที่อนุรักษ์ไว้สวยสดงดงามมากนะครับ การที่เข้าไปหลายๆวัดแล้วนะครับ ทุกวัดนะครับ งานสงกรานต์นะครับ ก็ จะทำรางน้ำนะครับ เพื่อ ให้ผู้คนนะครับที่มาทำบุญนั้นนะครับ ได้สะได้สรงน้ำพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ น้ำที่สะสมพระพุทธรูปนะครับ ก็จะไหลลงมานะครับ หยดลงใส่เศียรพระนะครับ แล้วก็จะมีถังหนึ่งใบนะครับ ลงไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อ นำน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับ ไป ใช้เป็น น้ำที่ สะสงบ้านสะสงที่รถนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เหมือนกันทุกวัดนะครับ มี ลักษณะนี้ทุกวัดเลยนะครับ ที่สังเกตมาที่ ได้เข้าไปสัมผัสมานะครับ หลายๆวัด จุดประสงค์หลักนะครับ จุดประสงค์หลักที่ทางวัดนั้นนะครับ ทางพี่น้องประชาชนนะครับ กรรมการวัดได้ไปทำ ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือ น่าจะนะครับ น่าจะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงนะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ กับพระพุทธรูปนะครับ ที่พี่น้องชาวลาวนั้นนะครับ ได้ให้ความเคารพความศรัทธาอนุรักษ์ไว้ ตั้งแต่ดั้งเดิมมานะครับ ดูนะครับ จะ พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะครับ จะไม่ได้เข้าไปสัมผัส ที่เศียรพระพุทธรูปเลยนะครับ ถ้าจะรดน้ำดำหัวนะครับ ขอรับพรนะครับ ก็จะไปรินน้ำใส่จากรางน้ำ ที่มีน้ำอบน้ำหอมให้นะครับ แล้วก็มาลองเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับ ไปใช้นะครับในการประพรมบ้านประพรมรถ ก็แบบนี้นะครับ สิ่งได้ดีนะครับ ที่ไปสัมผัสมานะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อว่า จะได้ปรับปรุงกันนะครับ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมนั้นนะครับ ให้ อยู่และศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยิ่งๆนะครับ เหมือนพี่น้องชาวลาวนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับ หลายคนนะครับ อาจจะไม่เห็น สิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ ที่นำพลหมูย่างเกาหลีนั้นนะครับ ได้ไปสัมผัสมานะครับ แล้วก็ นำ ภาพนำคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาให้พี่น้องที่ติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีนั้นนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ได้ไปหลายวัดเลยทีเดียวนะครับ คุ้มมากนะครับ ไปเที่ยวเมืองลาวครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ